ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องนี้ครับคือช่วงของเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยนะคริสต์มาสปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์เขาจะต้องมีการให้ของของของขวัญกัน
ครับ ฮ่า คือผมเองเนี่ย
ครับ
ประสบกับตัวเอง
อืม
ไม่ง่ายนะ
อืม
จะไปหาของขวัญอันที่หนึ่งเราต้องคิดว่า
เขาจะได้ใช้ไหม
ให้เขาเนี่ย เรทราคาประมาณเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
และพอราคาขนาดนั้นเนี่ยจะไปหาซื้ออะไร
อ่า
เฮ้ยไม่ง่ายนะ
ครับ
ผมขอยืนยันผมเดินหลายวันเลยนะกว่าจะได้เนี่ยอืม
ผมผมจะเอาของขวัญที่พี่เจี๊ยบให้กลับไปเก็บอย่างดี <laughs> เพราะเห็นแล้วว่าพี่เจี๊ยบใช้เวลาหลายวันมากในการหาของขวัญ
<laughs>
<laughs> ที่กำลังจะพูดถึงก็คือเขามีทีมที่ทำหน้าที่ Creative ออกแบบ
อืม ฮ่า
คือโดยเฉพาะบริษัทห้างร้านเนี่ยคือมันต้องมีของขวัญไว้แจกลูกของลูกค้า
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อไอ้นั่นเขาก็ต้องสั่งทำ
ใช่ใช่
อ่าเขาต้องสั่งทำ
เขาจะคิดให้เลยว่าจะ
อ่า
ทำอะไรยังไงเป็นสินค้าพรีเมียมเลย
เออ
แล้วเนี่ยแหละครับที่เราจะสนทนาพูดคุยคือทีมที่เขาทำเรื่องพวกนี้แล้วเขาทำไม่เฉพาะแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะเขาทำหลายตัวเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับเรื่องของสินค้าพรีเมียมในเทศกาลต่างๆเนี่ยครับ
อืม เออ ครับ
วันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับทีม Creative ของบริษัท Thaidesignguru จำกัดครับคุณอาทิตย์ธนาเพิ่มพูนผลคุณออฟนะครับแล้วก็คุณชวิกาวิภพธันดิตนะครับคุณชินอยู่ในสายกับเราครับทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำด้านหาออกแบบของที่ระลึกนี่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
สองท่านนี้ใครก่อนดี
อ่ามีสองท่านอาจจะคุยลำบากนิดนึง
ครับครับผมผมพร้อมนะครับ
คุณคุณออฟก่อนก็ได้อ่ะ
อ่าเอาคุณอาทิตย์เชิญครับ
ครับ อ่าทางบริษัทนะครับทำมาหลายปีแล้วครับ
ฮ่าฮ่า
อ่าตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าปีได้แล้วครับผม
ตอนเริ่มทำครั้งแรกคิดยังไงถึงทำงานด้านนี้ครับ
อืมอ่ามันเริ่มมาจากความชอบส่วนตัวครับตรงเนี้ย
อืม
ครับ
ครับผมก็แล้วก็ทางเราก็จะแบบ เอ่อมีไปดูอ่าจากแบบจากเมืองนอกครับดูว่าตอนนี้มีเทรนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเราค่อยมาทำ สรุปแล้วก็เสนอลูกค้าให้ดูอีกทีนึงครับ
ครับ
ฮ่า
ก็คือในส่วนของคุณอาทิตย์คุณชวิกาเนี่ยเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรนะทีมที่คอยออกไอเดียหาไอเดียว่าเอ๊ะในช่วงเทศกาลแต่ละเทศกาลเนี่ยควรจะต้องทำอะไรอย่างไรสินค้าตัวไหนที่มันน่าจะเหมาะน่าจะชอบกัน
อย่างนั้นหรือเปล่าครับ เราเราเป็นไอเดียเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับผม
ของที่เราจะออกแบบเพื่อใช้เป็นของขวัญเนี่ยนะ มันกว้างขนาดไหนถึงเรือรบเลยไหมหรือว่าแค่ไม้บรรทัดหรืออะไรยังไงครับเล็กเท่าไหร่
เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะก็
ครับ
ฮะ
สองสองอย่างค่ะเราผลิตหลายอย่าง
อ่า
ทั้งกระเป๋าผ้าถุงผ้า
ครับ
อืมอืม
ฮะ
ตอก ติดมือถือนะคะ
ครับ
ฮะ
หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ผ้ากันเปื้อน
อ
อ๋อ
ื ม
ฮะฮะ
แต่
พวกพวกพวกนี้เราต้องคิดเองหรือว่าทางบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาให้โจทย์มาอ่า
อืม เขาอาจจะให้ เงื่อนไขมาเออให้มีโจทย์มาด้วยหรือเปล่า
อ่าทางบริษัทมีให้โจทย์มาครับผม
ครับ
แล้วก็ เราก็
เราก็จะใส่กิม
มา
ใส่
มิคเล็กๆให้ว่าจะเป็นยังไง
ใช่
อ่า
ยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องได้ไหมว่าให้โจทย์มายังไงแล้วเรานึกยังไงที่เท่มากที่ชอบมากเอาเรื่องแรกก่อน
อืม เอาช่วงเทศกาลดีกว่าอ่ะอย่างคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยมันมันต้องเป็นประมาณไหนไอ้สินค้าตัวที่เราจะดีไซน์ให้เขาเนี่ยครับ
เออจริงๆการออกแบบไอเดียการออกแบบอะค่ะเราจะ
อ่า
ถ้าอย่างเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็เอา ไอเดียมาลูกเล่นได้อย่างเช่นสีประจำเทศกาลนะคะก็เดี๋ยวแยกเทศกาลมาก็ได้ก็เป็นพวกตัวซันตาคลอส
อืม อืมยกตัวอย่างอย่างคริสต์มาสที่ผ่านมาหรือปีใหม่เนี่ยครับตัวอย่างที่เราเห็นคือคริสต์มาสเนี่ยเห็นละปีใหม่เนี่ยเราจะเห็นอะไรครับโดยเฉพาะไอ้ความที่เป็นแบบไทยๆนะที่เวลาเราคิดเนี่ย
เออ
อืม ปีใหม่ปีใหม่ก็อาจจะเป็นพวกคำอวยพรอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
เรา
อ๋อ
ต่างๆลงไปใส่ลงไปในสินค้า ว่า
อืม
ฮะ
จะเป็น
ครับ
ตัว pattern ลาย pattern พื้นๆนะคะเรามาเรียงต่อกันให้มันเป็นลาย pattern ตัวนี้เนี่ยก็จะสร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้าได้เหมือนกัน
อ
อ๋อ
ื
อ๋ออ๋ออ๋อ
มคือถ้าเป็นไทยหน่อยก็ใส่ชุดไทยลงไปมีการ์ตูนด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
ไทยหรืออะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้
อ่าแล้วมันก็จะไปอยู่บนสินค้าต่างๆเช่นไปอยู่บนถุงผ้าไปอยู่บนอะไรนะ griptok อย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าตัวตัวตัว griptok เนี่ยมันมันมายังไงครับที่มันที่ที่มันเราเริ่มเขาเรียกอะไรนะลุยกับมันจนกลายเป็นแบบเป็น signature ของของบริษัทเหมือนกันนะที่ทำเรื่องพวกนี้
เอ่อคือทางเราอ่ะเห็น เห็นโอกาสนะครับว่าอ่า TikTok เนี่ยในไทยอ่ะแบบว่า
ครับ
มีคน เอามาดีไซน์น้อยอยู่ครับคือ
อือหือ
แล้วทางเราก็เลยแบบดีไซน์ออกมา
ครับ
แต่ละธีมให้เข้ากับทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าพวกนี้เราต้องทำหมายหมายถึงออกแบบล่วงหน้าในแต่ละเทศกาลไว้ก่อนด้วยไหมสำหรับให้พวกบริษัทห้างร้านมาติดต่อ
ฮะ เออ อ้าวถ้า อย่างเช่นคริสต์มาสปีใหม่นี้เราเริ่มทำเริ่มคิดกันตั้งแต่เดือนไหนอะครับ
ยาวหลายเดือนเลยค่ะก็
อืม
ต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อนเลยสำหรับ
ครับ
แต่ละเทศกาลนะคะแล้วก็
อ่าอ่าเหมือนกับเรา
ฮะ
เอาไอเดียพวก
มี มีตุ๊กตาให้เขาดูแหละว่าจะมีประมาณนี้แล้วถ้าอยากต่อยอดอีกเราจะได้เติมให้เขาได้
ถูกครับผม
อ่า
ฮ่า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 
อ่าอ่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้คือเราเราต้องดูด้วยไหมว่าสถานการณ์หรือกระแสของสังคมในตอนนั้นเขาฮิตอะไรยังไงแล้วเอามามันมาใส่รวมกับไอ้สิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอออกไปนะครับ
เออ ครับ
อ๋อมีครับเราก็ดูจากเหตุการณ์รอบๆอะครับว่าอ่าช่วงนี้เขาฮิตอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเทรนไหน
อ่า
แล้วเราก็มาใส่ในดีไซน์นำเสนอลูกค้าเป็นแนวทางให้เขาก่อนครับ
อืมอืมอืมเหมือนเหมือนตัวหนึ่งอย่างปีปีใหม่เนี้ยปีหน้าคือปีกระต่าย
ฮ่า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  เออ ปีนี้ที่ทำออกมาที่เด่นๆคืออะไรครับ ทั้งสองท่านครับ
TikTok ไปคัดค่ะได้ไดคัดเป็นรูปหน้าตัวการ์ตูนเล่นเป็นเป็นตัวการ์ตูนซันตาคลอสเป็นอะไรนะคะ
ห้า
อืมอืมอืม
ห้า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 
อาจจะเข้าใจว่า TikTok มันไม่แต่แบบกลมๆใช่ไหมคะแต่คือลงไปแบบกลมๆแต่อันนี้เราสามารถในแบบรูปตัวการ์ตูนต่างๆได้ด้วยค่ะก็คือ
ครับ อืม
ห้า
ให้กับ
ตัวตัวตัวกิฟตอกนี่มันคือไปติดที่หลังโทรศัพท์ใช่ไหม
จะมี ใช่ครับผม
อ่าอ่า มันก็จะมีเป็นเป็นแพ็กเกจสำเร็จเลยคือแกะปุ๊บติดปั๊บใช้ได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอ่าสมมุติถ้าผมสนใจขึ้นมาเนี่ยร้อยห้า
อืม
Smilethailand อยากทำบ้างเนี่ยนะ
อ่า ต้องปีหน้าแล้วมั้ง
ผมผม <laughs> ผมผมต้องต้องต้องไปเริ่มต้นต้องต้องต้องบอกยังไงไอเดียจะต้องเป็นยังไงดีสมมุติผมอยากทำกิฟต์ต่อเหมือนกันเนี่ยหรือต้องผลิตจำนวนกี่ชิ้นอะไรยังไงอ่ารายละเอียดพวกนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> อ่า
ก็รายละเอียดขั้นต่ำครับจะเป็นที่หนึ่งร้อยชิ้นครับผมแต่
อืม
อืม
พอเราเราจะทำกันจริงๆใช่ไหมครับเราก็จะมีแบบว่า
ครับ
ถามก่อนว่าบีฟ อ่าธีมธีมของทาง เอฟ เอ็ม เนี่ย
อืม
เป็นยังไง
อืมฮึ
ฮะ
อยากได้ เป็นแนวไหนแนวไทยแนวโมเดิร์น
อ
อ๋อ
หรือว่า
ืม
ครับ
ถ้าถ้าโจทย์ผมมีแค่เนี่ยของเรามีสโลแกนอันหนึ่งคือเพราะรอยยิ้มของคนไทยกว้างใหญ่เสมอ
อ่าเอาเป็นรูปเด็กยิ้มอ่ะ
ถามถามครีเอทีฟเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันควรจะออกแบบประมาณไหนดี
<laughs> เอาเป็นตัวอย่าง
ก็อาจแบบ อาจจะออกแบบเป็นแนวแบบพวกอ่า ลายสติ๊กเกอร์แบบตัวหนังสือ
<laughs> ครับ
ที่เป็นสิบหลังสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อาจจะมีทำเป็นกิมมิคเป็นรอยยิ้ม
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
อ่า
ครับ
เราเราออกแบบแล้วเราต้องผลิต วัตถุสินค้าเองด้วยเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
อืมครบทั้งกระบวนการคือออกแบบให้แล้วก็ผลิตให้ด้วย
อ๋อก็ทั้งสองอย่างอ่าอ่า อ่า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 
เอออย่างนี้ก็เก๋ดีเหมือนกันนะครับราคาล่ะครับจะเป็นประมาณยังไงถ้าสมมติร้อยชิ้นนะอ่ะ
เออ ส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ไหนหมื่นหนึ่งหรือว่ายังไง
ก็หนึ่งร้อยชิ้นนะคะเริ่มต้น
ครับ
นะคะค้ารายได้ค่ะตรงนี้เราก็ออกแบบให้ได้ทำให้ได้
อืมฮึ
ส่วนราคาเนี่ยมันที่ว่า ลูกค้าต้องการเป็นแบบไหนเป็นแบบโฟมหรือแบบใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ครับ
ยูนิตหรือว่าเรซินราคามันจะแตกต่างกันไปค่ะ
อ่าเอาขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นสูงต่ำต่ำประมาณสักเท่าไหร่จากร้อยชิ้นนะหรือสูงสูงเลยสูงสุดประมาณสักเท่าไหร่
อ่าประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทครับผมต่อชิ้น
อ๋อ
เริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทต่อชิ้นนะ
ครับ
มีแพงๆนี่ประมาณเท่าไหร่อะครับเท่าที่ทำอยู่
ถ้าแพงๆจะเป็นอ่าลูกค้าสั่งแบบว่า ไม่เกินไม่ไม่ถึงร้อยชิ้น อันนี้จะเป็นแบบเฉพาะแบบว่า special ให้เขาไปอะครับ
อ๋อคุณออฟงั้นก็เท่ากับว่าถ้าร้อยชิ้นขั้นต่ำเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยละถ้าสั่งสูงกว่านั้นเช่นพันชิ้นหมื่นชิ้นต้นทุนก็จะต่ำลงไปด้วยในการผลิตใช่ไหม
อ๋อ อืม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
งานด้านนี้ในกรุงเทพในประเทศไทยนี่มีคนทำกันเยอะไหมครับ การออกแบบของขวัญเนี่ยครับ
มีคนทำเยอะครับ แต่ทางเราเนี่ยจะแตกต่างกับเขาคือทางเราอ่ะจะมีแหล่งข้อมูล
อืม
ทาง ทางคุณฝนนะครับ คุณจิรพรกองวงจันทร์ครับ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นคนเขียนบทความไว้ให้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับแปลว่าเราเราเราต้องทำการตลาดเองด้วยเหมือนกันใช่ไหมคือต้องไปเจาะกลุ่มบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆด้วยโดยการนำเสนอสินค้าเหล่านี้ให้ออกไปในที่สาธารณะให้เขาได้เห็นกันก่อนด้วย
อืม
ใช่ครับผมเหมือนเราเราเสนอเป็นไกด์ไอเดียให้เขา
อ่าอ่า
ฮะ
และให้เขา ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ
ครับ
อืม
ตอนตอนนี้ที่เราทำตัวสินค้าพรีเมียมของเราเนี่ยครับเรามีกิฟต์ตอกเรามีถุงผ้ามีอะไรอีกครับที่ที่เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้า
อ่าก็จะมีแมสหน้ากากนะครับแล้ว
อ๋
อ๋อ
ก็มีแอลกอฮอล์
อ
หน้ากากก็ออกแบบได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า
ฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เออที่บอกว่าหากลยุทธ์มัดใจลูกค้าหนีการแข่งขันด้านราคานี่คือยังไงนะครับ
อ่า
ก็คือตรงนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าคุณฝนนะคะคุณธีรพรเขาจะ
ครับ
มีการเขียนบทความให้
อืมอืมอืม
ให้กับลูกค้าค่ะ
ฮะ
ครับ
เทคนิค
ฮะ
ต่างๆนะคะ
อ่าอ่า
ลูกค้ามาอ่าน เห็นภาพของลูกค้าชัดเจนขึ้นแล้วก็แตกต่างในการ
ครับ ผมผมเข้าไปดูในในเว็บไซต์นะคุณคุณชีนโหมันหลากหลายมากเลยนะคือ
ขายไง
อืม
กระเป๋านี่ก็หลายรูปทรงมีหมอนมีถุงผ้ามีถุงใส่ไวน์มีกระเป๋าซิปมีอะไรคือสินค้าเหล่านี้เราเราก็ทำเองทั้งหมดด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออ เยอะแยะเยอะแยะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
คือครบกระบวนการเลยล่ะตั้งแต่ออกแบบยันผลิตทุกอย่างเลย
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นบริษัททำของ แจก
สินค้าที่ระลึก
ตามฤดูกาล
อืม
โดยที่มีแผนกมีทีม Creative
ครับ
ในการช่วยคิดก่อนจะผลิตเป็นสินค้าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่า
ผมถามเลยไปอีกนิดนึงเทศกาลวาเลนไทน์แปลว่าเราต้องเตรียมไว้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับวาเลนไทน์
ฮะฮะ
ครับ
สงกรานต์อันนี้เตรียมอะไรไว้บ้างครับพอแย้มๆเป็นไอเดียหน่อยได้ไหม
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อ่า
อันนี้ของเราที่จะเตรียมวงที่จะใกล้เข้ามาแล้วก็คือจะเป็นตรุษจีนก่อนเลยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ตรุษจีนกับวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมาในของ
ตรุษจีนนี่เห็นเป็นซองอั่งเปาเป็นตุ๊กตาจีนเลยนะ
ใช่ครับผม
ได้ได้หลายอย่าง
ก็จะเป็นแบบคำอวยพรสัญลักษณ์
อ่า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 มีอะไรนะซินเจียยู่อีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โบอะไร ใช่ครับผม
อ่า
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
หรือวาเลนไทน์นี่ก็อีกหนึ่งหนึ่งกิมมิคที่ใช้ได้เลยเหมือนกันเนาะ
อืม
อ่าอ่าอย่างนี้ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจบริษัทห้างร้านเอกชนสนใจเข้าไปดูที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างครับถ้าสนใจติดต่ออยากพูดคุยอยากถามรายละเอียดนะครับ
ครับ ฮ่า
อ๋อก็จะติดต่อได้ทางสามสามช่องทางเลยนะครับคือทาง
ครับ
Line ก็ Line แอท designguru ครับหรือว่า
อืม
Facebook ก็ thaidesignguru ครับ
อืม
หรือถ้าเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดีไซน์กูรู
ครับ
ดอท คอม ครับผม
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งผมเข้ามาดูเว็บไซต์แบบโอ้เยอะมากหลากหลายมาก
thaidesignguru ดอท คอม นะครับเว็บไซต์นะฮะ
อืม มีครบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ก็ให้ครีเอทีฟได้อย่างมีความสุขนะครับทั้งสองท่าน ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆคัรับทั้งสองท่านครับ
บ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับคุณอาทิตย์ธนาเพิ่มพูนผลหรือคุณออฟและคุณชวิกาวิภพธัญดิตหรือคุณชิน
ครับ
ทีม Creative ของบริษัท Thaidesignguru จำกัด
อืมนี่เป็นทีมที่คิดล่ะ
อ่า
นะว่าตัวสินค้าที่จะทำกันเนี่ยเช่นถุงถุงผ้าเนี่ยก็จะเป็นถุงผ้าเหมือนเดิมแต่ว่าไอเดียที่ใส่ในถุงผ้าจะเป็นอะไรยังไงคุณผู้ฟังถ้าสนใจห้างร้านเอกชนสนใจนะครับก็เสิร์ชง่ายๆ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อืม
Thai Design Guru แล้วเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สนทนาพูดคุยกันนะครับถามรายละเอียดกันนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ครับ ครับผม